กิจกรรมสมรรความเพียรพระขิ่งพลรีพินาศปูวิลิงแก้วกำพลรหัสหนึสครั้งที่28วันที่28พสิบภาคมสองพันร้บัดนี้วันที่28่สิบอภาคม2องพเป็นครั้งที่28่สิข้าพเจ้าในปูวิลิงแก้วกำพลขวายสิ่งสวดสารยาพระสุดพระปรและหมดต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาัจารยาบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลเบ็ปชนะในบทสวดใ,ในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดอาลังสัมมาสัมพุทธเจพระครูพระพุทธังค์ตังวิวาทมีสวัสดา์ตัวพระพุทธาททัมงหมดมังน้ำซ้มิสุปฏิปันโนพระกวาตกสาวกสังโฆสังครนามามิ บทบูชาพระแผรีพินาตอังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังประเดนิพุโตกเนหิทรมาณุธานิปรัมีหิทิสติยาวชีวังอังพุทธังธรรมังสังสังค์กัตโตปุเชมิรัตันทะยัตันนัตยะธรรมังจลามิโสตินาบสวดชนุมเทวราชมันตาจักวาเลยสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตวามุรีอาสัสสุนตุสักโมกขังสักแห่กามิทะลุเป็ิรีศิกลาตเตตตาริคเณวมานีทีเปละธตจะกามิทะลุมรณาคารให้เนียโอตุมิเขตเตหุมมาติเจตุเทวราชลาธราวิสมิยะกัคตะปนอาคียะทิ จักขกรปนาคาดีท่นตาสันิเกยังมดีวลาวจนางสรุปมิสุนตุพธมสุน a กาโลยังมัธันตานธรรมสุน a g a โ a ยมัันตาธรรมสุน a กา r ลยํันตาบทสุภกาคะนมการนบุตรสาววขวตโตละโตสมาสุตสาน้บุตรสาวขวตโตละโตสมมาสุตัสานมบุตรสาวขวตโตละโตสมาสุตัสาบทสวดไตสนาคมนาปาถาพุทธังสันนักชาิมีธรรมสันนักชาตามีสังฆังสันักชามิมีทุติยปีพุทธังสันักชาติมีทุติยมปีสังฆังสันนักชามติมีทุ ทุตทางสันนักชามิตติยนปิธรรมังสันนักชามิตติยนปิสังฆังสันนักชามิมีบสวรสัจจกิริยาคาฐานัตถิเมสันังอัญชัญพุทโธเมสันังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหตุสัพพทานัตถิเมสันังอัญชัญธรรมโมเมสันังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหตุสัพพทานัต <DVD> ถิเมสันังอัญชัญสังโฆเมสันังวลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหตุสัพพทาบทสรติละตักนับปนามาคาถา พุทธังนะเมรัตนพุทธะสลีเลจิตตังธรรมังนะเมรัตนพุทธะวิสุทธิสาลังสังฆังนะเมรัตนพุทธะสุสีลติเตเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยาวหังสมัสโลสริตวัตถุวิเศษุทธังอันโยยยะาตยุตตะโคนะโยคะวะสัพพวัตตังอสุมิตะยมหิปิตะเทวะยถาติตันเทเอกังวินาตติเตเลสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเลนะจัปปุพุทธังคัมภีลยานะวิสยังอติทุชาสถังวินโยหิปันติชนะเตหิชนะปัญชิตาชะ ปันธิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลก ig ig pues, mama, um ang, ัมิเกหิจิกะทันจุปะลับปนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณะกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสวิสุตัมปิสมุปสตังมณสีสุทภาสุทธาภาษาททานังสุทธาภาษาททานังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขะสวมระนังคาตานังปูชาละเหสุมะปะละมังอภิปูชนเอยยังนิพานสัจจิกิริยายุปะนิสัยยะถัง สมากิเลสมมาละโสธนะสิทธิยาจาสะสาตุหิอัตถะอุสเลอุป,ปเสวนียังปานนหิจาปิสะละงังคามณิยเมวะตัสสมาหิตังติละตนลังสาะน,างะะะนางะังคตมหละลัตินะทิวังคณะเนสุนัมัสมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปะสันนจิตตาตฐานุป,ปาลิจริยาจะจริยาสถาละจาจะปุญเยนะ ตทสุก,กเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตาสะจัสธาปิสุวัติโหตุโยเจทะวินะธรรมะวินะยมหิประมาณภูโตโลกุตลาพิสมัยโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตตเยปริจิตโตสุปสาาธกาโล นามกาลสิทธิทคาถาโยจักขุมาโมหะมลาปะกาโธสาวังวะพุทโธสุกตโตวิพุโตมลาสะปัสสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเขมังเชนตังวินันยังพุทธังวัลันตังศีลสานะมามิโลกัสสะนาถัญจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิหุโตสัพพันตารายาจะวินาสเมตุธัมโมทัโชโยวิยัตสะสัตถุทัศเสสิโลกัสสะวิสุทธิมรรคังนิญานิโกธัมมะทละสัตถารีสตาวะหสันติกาโลสุจิโนธัมมะวัลันตังศีลสานะมามิโมหะปะทาลังอุปสรรตธาหังตันเตชะสาเตชะสิหุโตสนะุ ทำศัทธรรม,มเัสนาสุขตานุโคโยโลกาสาปะป,ะป,ะปะูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสต,ตินิโยชโกจะสวากขาธรรมมัง วิธิตังกโลติสังคังวัลันตังศิลสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมาศีลัจิตทิ้งตันเตชะสาเตชะทิฏฐิโหตุสปันตระยาจะวินณสเมินตุบทสวนนโมกาลละอัตถกคาถานโมอรหัตโตสมาสมุทัสสาวะเมหสีโนนโมอุตตมะธรรมมาสะสวะขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังขสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนโมอมัตยารัตถะรัตนตยัสสาทุกังนโมอมากาติตัสสะตัสสาวุตตยัสปินโมกาลปภาเวนะวิคัจฉุอุปัทวานโมกาลานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพทานนโม กาลสัตเตเชนะวิธีพิโหมิเตชวาบทสวดมหาสมัยยสูตรเอวเมสุตตังเอกังสมัยอย่างพักวะศักยสุวิหัลติกกปิลับตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสติงปัจมัตเตหิพิกุสเตหิสเปเหวะอลันเตหิทัศหีจลกัตาตุหิเทวตาเยวิเยนาสติปติตาหุนติปกรวันตังทศนายะพิกุสังคันจะกอาตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานางเทวนางเอตาทตหิเอตตาทโหสิอะยังโหเทพักวา สักเกสุวิหัสติก้าปิแล้วทุสมิงมหาวเนะมหาตาพิ่กุสังเเคนัสทิงปัตมะเตหิพิ่กุสเตหิสเปเหวะอาลันเตหิท่าสหิจลโลกะาโตหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาคงติพกวันตังทศนายะพิ่กุสังกัญจายานุนะไมยปิเยนะภคะวาเตนุปะสังกมยามะอุปสังกมิตวาภคะวะโตสติเกปเจกขาถาภัสยามติ อัตโขตาเทวตาเศรษาปินามะพระลวะปุริโสสัมมันชิตังวาปะหังภาสารลยะภาสาริตังวาปะหังสัมบินชทยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระขวัตโตปุระโตปะตุราหังสุอัตโขตาเทวตาพระขวันตังพิวาเทตวะเอกามตังอัตจังสุเอกามตังทิตาโหเอกาเทวตาพระขวัตโตสติอิมังคาทังอภาสสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสวาคตาอาคตัรมหะอิมังธรรมะสมยังทกิตาเยวะอป布拉ชิตสังคันติ อาตโคอปลาเทวตาภัควาตุลสติเกอิมังคาสังอปาสีตาตาปิกโอสมาตะหังส ah ut ุจิตตังอัตโนชุกามังสุสารทีวะ เนตาน,นิขะเหตวาอินทริยานิละกันติปฏิตาติอัตโคอัปราเเวตาภควโตสติตสเกอีมังคาทังอปาสิเฉตวาคีลังเฉตวาปรีขังอนทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมลา,าจักคุมาตาสุสันตาสุาาสุนคาติอัตโคอัปราเเวตาภควโตสติสเกอีมังคาทังอปาสิเยเกจิพุทธังเสนังขาตาเสนเตคมิสันติอาปายภูมิงปะหายะมารุสังเจหังเทวะกายังปริปเรสันติติอัตโคภควาพิขุอมันเตศิเยกุเยนะพิขุเวทัสสุ ท่าสาสุ Rabbi, โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทศนายาะพิกุสังคันจะเยบิเตพิกเวหเหสงอติตรัมทานังอรหันตโตสมมาสมุทธาเตสัมปิปขวันตานังเอตตปรมาเยวเทวตาสนิปฏิตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตพิกเวภพระิสันติอนาคตมรรมทานังอรหันโตสมมาสมุทธาเตสัมปิปขวันตานังเอตตปรมยเยวเทวตาสนิปติตาพระภิสันติสยถาปิไมหังเอตาละหิอจิคิสามิ พิกาเวเทวกายนังนามามิกิตติสามิพิกาเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิพิกาเวเทวกายนังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนะนะิโกโลถาภปสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงะคะวะเอตตาทะโวจะ สิโลกะมนุษย์กษามิยะถาภูมมาตัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปิหิตตาสมาหิตาปุทโศสีหวะสัลรีนาลม่าหังสาวิสัมพุโนโอทาตะมนรสาสุทธาวิปัสสนนัมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตาวะวเนกปิละวัฒเวตะโตอมันตยิสถาสาวกเกศเสนเลเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัตภิกขโวเตจะอาตปปาวะกะลุงสุตวะพุทธตสสะสนังเตสัมปะตุลูกุยานังอัมรุสนาทัสนังอเปเกสตะมัทธกุงชาสังอาัะสัตติงสตังเอกาสาสนังอัมรุสนามัศนสุงอเปเกนนััตะม อุงทิสาสปะพุตตะอุงตันจาสพังอภินญายะวะวะิจตวานัจคุมาตะโตอมติยิสถาสาวเกศสนนิลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาธาภิกโวเยโวังเิตยิสามิคิลาหิรุปกปโสสัตตสาหาสาวิขาภุมากะปิละวัทไวอิติมันโตชุติมันโตวนะบันโตยัสสินโนวัฒนาอภิกขโมภิกขุนัสมิติงวะนังชาสาหาเฮมาวัตายขานะตกวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะอันโตยัสสินโน วัฒมานาอภิกามูพี่กุณางสมิติงวนังสาตาคิลาติสาหัสายัขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยิสสิโนวัฒมานาอภิกามูพี่กุณางสมิติงวนังอิเจเตโสลัสสาสาหัสายักขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยิสสิโนวัฒมานาอภิกามูพี่กุณางสมิติงวนังเวสามิตาปัญชสตายักขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยิสสิโนวัฒมานาอภิกามูพี่กุณางสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเบปุลสานิเวสนนนนััััังงงงกิิิโยยยาาสสสสตตหขปปรู กุมพิโรราชาค่ะเอโกโซปาค่ะสมิติงวนางโพลิมันจะาที่สังราชาทัตตะระโทปรสาสติกอันทพนังอธิมติ มหาราชายัสสีโสภุตตาปิตาสาวาหวอิทนามามหาภะาอิทิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสีินมวธาธมนาอภิกามุภิกุณสัมพิติงวะนังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุณโถตปัะสาสติกุมันธนังอธิปติมหาราชายัสสีโสภุตตาปิตาสาวาหวอิทนามามหาภะาอิทิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสีินมวธาธมนาอภิกามุภิกุณสัมพิติงวะนังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสีโสภุตตาปิตาสาวาหวอิทนามามหาภะราอิท นโมท้ามนาภิกมุณีพิฆนังสมิติงวนังอุตตารันจ่าที่สังราชกุเบโลตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสสิโสมุตตาปิตสาวพาหโกยธนามาหาภาลัยที่มันโตชติมันโตวันนาวันโตอิสัสีนโมท้ามนาภิกมุณีพิฆนังสมิติงวนัง บริมาทิสังทัตตาละโถะคีเนนาวิลุหะโกปจชิเมนาวิลุปโกกุเวโลอุตตรังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตถันละมานาอัตังสุวเนกปิลปัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจจรวิปุโตสหะกันทัโนกามาเสธโวจะนิกรินนุคันทุนิคันทุจัปานาโทโอปะมัญโยจเทวัสุโตจามัตติจิตตเสโนจัคันทโพนะโลราชาชนุสโผอาคูปัญจสีโคเตวะ เจวะติม,ตมพัลูสุริวัชชาเอเตจนเยจราชาโนคันทภาสตา,าชุภิทุมทมาณ์อภิกรรมูภิกขุนังสม,มิติงวะนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสาตัญชกาการภารสัตลาอาคูปยาคาสายติภิยมุนาสัตระธาจจอาคูนาคายสสิโนโอเอลานโนมหานาโคโซปะคาสม,มิติงวะนังเยนาคะราเชสัาสา ศาสาหัลันติทิพาทิชาปักิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะัจปัตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานะมาสิสุปนโตเคมมะมะกาสีพุทโธสนาหิหิวะจาหิปุปะวายันตานาคาสุปนาสละมะกังสุพุทังชีตาวชีรหัตเถนะสุทังอสุลาสิตาพาตโลวาสวัเตเตอิทิมัโตยัสสินโกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวขสาวเวปาจิติสุจิตติจะปะหาลาทนะมุจีสหสัตตันจัปลิปุตานังสเพเวโรจนะมะกาสนาหิตวาพลิงเสนัางลาหุพั ปาฆมุงสมาโยธานีพัฒเตภิกขรังสมิติงวะนังอาภูตเทวาปัทวิตเตโชวายโยตถาฆมุงวะลุนาวะลุนาเทวาสมโมจจะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสีนโนทะเสเตสะทากายาสเปน,นะนะตตว,วัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นะวันละวันโตยัสสีโนมดะมะนะอาิาออกาบุปผีกรังสมิติงวะนัง เวนทูจเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัศวปนิสาเทวาจันทัศมาคูปุระคิตาสุเลสุปนิสาเทวาสุเลสมาคูปุระคิตานักขันตานิปุระคิตวาอาคูมันทวราหกาววสุนังวาสโบเศตวสะโกปะคราบลวรินโททศเสเสตรากายาสเปนานตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันะวันโตสัสสีโนุวัฒมนาอภิเกบุภิกขุนสัมมิติกมนัง อธาโคสาภูเทวาชัลมากีิขาเรวะอริจกาจโรชาจอมาภูพานิพาสีนโนวัลุณาสะธรรมะจ,จะอัจจาจาจะเนชกะโซเลยยรุจิลาอาภูอาภูาวาสเวนีสีโนทะเสเตทัศเตเตทากายาสเพนานตตะวนันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวน,สสนมัมมโตชัสสีโนโมดะมะนาอภิกกรรมุภิกุนังสัมวิติงวานัง สมานามหาสมานามโนสามนุนสุตามาคิตาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอัฐาคูธารโยเทวายเยตโลหิตวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสีโนทะเสเตสะสากยสายาสะเพนะนตะตวานิโนอิอนต,ติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสีโนม,มุทธมานาอภิกรมูภิกขุนังสมิติวานังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเบคนะสาสหโอตาจาตะโอทาตะขยาหาปาโมกขาอคูวิต อาคูเทวาวิจขณาสทามตาหะละฆาชามิสกาเจส,าสัสซีโนฐะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะศเสเตสทากายาสเพนะนตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสะสี νο. โนวัฏมานาอภิกะมูภิกขุนังสัมพิติงวะนังเคมิยตุสิตายา,ยา,สาสมากัตกาเจสัสซีโนสัมพิตกาลามาเสถาช,าชาตินามาจะอาสวะนิมมานะนตินโนอาคูอัทาคูประนิมมิตา,าทะศเสเตสทากายาสเพนะน,นตะวนันนิโน

สัสตเทเตเทวานิกายาสัพเพนะนัตตะวันนิโนโนามันวยีนะอาคันฉูงเยจันเยสติสาสหะพระพุทธชาติมัคคีลังโอคาตินนมนาสวังทักเขโมคะตะลังนาขงังจังทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนกุมารโลติโสจะโสปาคาสมมติวะนังสหสพรามาโลกานังมหาปมา,พ,มาพิติติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัพพศีโสทเสถาอิสราอาคูปันเจกวัสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิเกนเตติเตเทเวสพรกม มาราเสนาอภิกามิปัสสกันหาสัมมาทิยังเอถะันหาถะปันนะลาเกณะปันถะวัตถุโวสมันตาปริวาเลถามวโรบุจิตะโกจินังอิติถะมหาเสนโนอิติตถะมหาเสนโนกนหาเสนังอเปสยิปานินาตะมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปุสะโกเมโคธนะ ธนัญโตวสวิชโกตธาโสปจุฑาวติสังกุธโธอาศยังวเสตันจะสพังอภิญญ,ญาวาวะคิตวานาจักขุมาตตาโตอมันตยิสถาสาวกเกศเส,สนและเตมาราเสนะพิกันตาเตวิชานาาภิกขโวเตจะอาตปรมกะลมสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเกหิปะกามงเนสังลมปีอินชยุงสะเพวิชิสังคามาพยาติตายสส,สินมนสันติสาหปูเตหิสาวกาเตชนอสุตตาติอดสดมังคลมุตตมังมังคะลสุตตัง อเสวนาจะพาลนังปณิธานันจะเสวนาปูชาจะผู้ชนียานังเอตมังขลมุตตมังปฏิรูปเทสาวะโสจะปุเพจักกตะปุญนตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตมังขลมุตตมังพาหูสัจจันตสิปัญจวินยวินโยจะสุสิกโตสุภาษิตาจะยาวะเอตมังขลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทาลัสสังฆโหนาคุลาจะกรรมตาเอกตมังขลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตการันจะสังฆโห สังฆโหอนนาวชานิธรรมกรรม,มานิเอตมะฆะลุตมตมงอารติวิรติปาปามัชฌะปานาจสัญญะโมอัปปโมโทจะธรรมเมสุเอตมะฆะลุมตมงคาลาโวนิจะคาลาโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญูตากาลินาตมัสสวนานังเอตมะฆะลุตมตมง ขันตีจะโสว่าจะสตาสมนานันจะทัศนังกาเรนธธรรมสากาฉาเอตมังคารุตมังตะโปจะพรหมจาริยันจะอริยสัจานะทัศนังนิพานัสชิกิริยาจะเอตมังคารุตมังพุทธะโลกะธรรมเหติติตังยสานะกัมปติอโสกังวิลชังเขมังเอตมังคารุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพธรรมะปราชิตาสภัพตสุถิงคัจฉันติตันเตสังมังคารุตมันติ บสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิธัมปีพุทธะรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหตวโตยังวิลาคังอัมตังปณิตังยัชชะชขาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณสัมมติกินจิอิทัมทัมอิทัมปิธรรมเณรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยังพุทธาเศธโปริวันณีสุจริงสมาธินานันตะลิกันยามาหุสมาธินาเตนะสะโม ะวิชติอิทัมปีตเมและตนังปณีตังเอเตนะสัจิจนะสุวติโหตุเยปุคลาอัตตะสตังปัสธถาจตาลิเอตานิยุคานิหลติเตทักขิเนยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเคและตนังปณีตังเอเตนะสัจิจนะสุวติโหตุเยสุปยุตตานาสาทันเฮณะนิกามิโนโอโคตะมะ สาสะนมหิเตปฏิปตาอมตังวิขัยหะลัทธามุธานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเคระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุขีนังโบรานังณวังอธิณวังนัติสัมภวังวิรตตจิตตายติเกภวสมิงตีเตขีนะพีชังอภิรุนหิชันทานิพันติทีลายถายังปฏิโปอิทัมปิสังเคระตังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุบบสรธรรมบทสหสวั์ อัตาหาเวชิตังเสโยยาจะยังอิตาลาประชาอัตทันตสะโปสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโนกันทโพนมาโลสะพรมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถาลูปสะชันตุโนบวสวดเกสปุตสดภาสิตามิทังเตนะภาควตาชานตาปัสาตาอ拉หตาสมาสัมพุเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมาปลายะมาอิติกิลายะมาปีตะกะสัมปทานินะมา <c oughs> ตักกะเหตุตุมานาค้าเหนะมา อาการลปะลิวิตะเกนักมาทิฏฐินิชานักขันติยาม,มาพภะลูปะตายะม,มาสัมโนนุนลุยธาตุมเมเหอัตนาวชะชนย,ยามะยาเนยชานยทะอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวชาอิเมธมาวิญโยคละหิตาอิเมธมาสมตาสมสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตทะตุมเมเหปะชะเฮยะทะยะทาตุมเห อัตนาวะชนยัาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาวัชาอิเมธมาวินยูปัสสาอิเมธมาสมมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัถตุเมเหอุปสัมชชะวิหะเลยาธาติบทสวดอ,อุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัปปมายุงชลุปนิตสะนาสันติตานาเอตังพะยังมะระนงังมารณีเตะมาโนปุญญานิกยิลาถะสุขาวะหานิ สุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปมายังชลูปนิจัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมโนโลกามิสังปะชะเหเปขมโนเอ้ยสันติเปโขโยทะกายะสังยมโมวาจายะอุทะเจตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโห,าหาติยังชีวมานุปะ,ะโรติปุญญะทมโมหะเวรคติรรมจจาริงรมโมสุจินโนสุขะสุขามาวะหติ เอสานิสังโสธรรมเมสุเจเนนะทุกขติงคัจชติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจติยถธาปัญญายาปสติอัถานิพินติทุเขเอสามมโควิสุทธิยาสเปสังขาราทุกขติยะธาปัญญายะปสติอัถานิพินทติทุเขเอสามมโควิสุทธิยาสเพธรรมานตติยะธาปัญญายะปสติอาถานิพินติทุเขเอสามมโควิสุทธิยาบสวดอภันนกชาดก อปันนกถาละเมเกทุติยังอหุตก,กิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคันเหยะอปันนักังพระหงเวสารังยันติปภัตตานิวันานิจะอารามลุขเชตยานิมนุษสาปยาตชิตาเนตังโขสารังเขมังเนตังสารณะมตมังเนตังสารณะมาขมะสภทุขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจสะสารังขโตจตาริอริยสจานิสม,ญญญาส,าสมัปปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสะจะอติกมังอริยันจัตถังคิกัง ทุกขุป萨มขามินังเอตังโขสระนังเขมังเอตังสารณะมุตตมังเอตังสารณะมัคคมะสัพพทุขาปมตจติเบิดสวดพระเถรกัตคาถาอตีตังนาวะมาคะเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทาตีตัมปะหีนานตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งได้ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล้าไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนั้นจะโยธมังตถาตถาวิปัสติอสังหีลังอสังกุปังตังวิทามนุปภูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเง่นไม่คอนแครในนามนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปปโปร่งโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจมาตัปางโกชัญญามะละนังสุเวพึงทำขอบเพียนเสียในวันนี้แหละไขรเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งณฮิโนสังคัลเตนะมหาเสนีณะัจุนาเพราะว่าความบิดเพี้ยนกับอจุราผู้มีเสในาใหญ่นั้นยอมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัตเทกะัตโตติสันโตอจิคเต,เตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกตอิอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แหละโดยส่วนพิทนะหะปัญจะเวคขนปะปะทะชาลาธรรมโมมหิฉลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลด้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพญาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลดลงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมมหิมรณนังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจละลดพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องผัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสโกมหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมปันทุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกาลิสามิกาลยานังวาปาปังวาตัสสะทายาโทวิสมิ เราทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมน,นั้นสืบไปเอวังอัเมหิอปินะนหังปัญจเวคิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บัสวเทวตาอุยชัยนักคาถาบัทรงเทวดาทุกขปตตาเะนิทุกขาพยาปตตาเะนิพยาโสกปตตาเจดีโสกอหตุสเปปีปานิโนเอตาวตาจจอมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสเปเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธยาทานังทัทันตุสทายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิธะตาหุตุคัดฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระลปตาปเจกนันจะยังพลังอาลันตานันจเตเชนะลักข์วันธามิสัพพโสบัสวเทวตาปฏิทานาคาถาหันทามยังปฏิทานคาทายโยพระนามเส ยาเทวตาสันติวิหารลาสินีทุเป็เลปพิขเลตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาสดทิงกะโลนเตนทะวิหารมันเดเลเทลาจมัชานวากาจะมิกโวสารามากาธนปตปฏิอุปัสการามาตเทสานิขามาตะอิสรา,าสัปนาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเย,ยปีจานท์สัมภวาสังเสทชาตาอัตบวปปาติกานินยานิกังธรรมะวะังปจิตตเต ปฏิจเตสัพเพปิทุกขสขกะโกลนตุสังขยังทาตุจีลังสตงังธโมธมัมทลาจะปุคลาสังโฆหตุสมะโควะอัายาจะหิตายะจะอเหรักขตุสัตธโมสัพเพปิธัมมจาริโนอุทิงสัมปาปุเนยมะธรรมีอริยะปะเวทิเตบทสวดสภาพปฏิทานะคาถาหันทัพมยังปฏิทานะคาถา,ายโยพระนามเาเซยัสตปุญญสิทธา,ทา,านิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพักคิโนหุนตุสัตานันตาปะมานกะา เยปิยคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิถาเมจาปยาทิถาวาอันเยมัชาตาเวลิโนโสัตตาติดันติโลกาสเมิงเตภูมาจาตโยนิกาปเจกะจะตโบตาลาสังสารันตาภาวาพระเวเยตังเยปติทานามอนุโมทันตุเตสยัยังเยจีมังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุมมะยาจินานานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาอนุโมทนาเหตุนาสเพสัตาสตาหนตุอเวลาสุขชีวิโนโเขมปะปะตันจับป,ปุนตุ เตสสาสาสิตชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีวีนาและปิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุ์ของข้าพเจ้าีขอเททงาแล่าานนั้เเพระหตุคือ อนทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอย่าไปสุขสบอเถิดและเจ้าถึงทางกเกษมเถิดขอความวางดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทินด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาัาายด้วยการสวดสวดสาทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญนทางโลกและทางธรรมขอดเทพเทวดาทั้งหลายปรดอนุทนา ในการสวดสาธยามนต์และธรรมบัตเหล่านี้เมื่ออนุมมตนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งพาลีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสงังวรวัดประวรนิเวศวิหารตล,ตลอดจนตลอดจน,ดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งจะสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตและขมงคลในพระคราะต่างๆขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จศักดิ์สิสทธุประการเทือนสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายไอ้เกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขอนอ้อมถวายเป็นพุทธบธูชาทมบูชาสังฆบูชาขอพลบบญน,นี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงกวอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยเทนทสารสมบัติบริวารสมบัติปิณตาเห็นธรรมสำเร็จในการพิษนากรรมฐานเกิดปัญญาญ,ญาและ,จะเจริญด้วยจัตุรรออวณสุขพะลพะิุอทุกท่าน